ครับสวัสดีครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Corolla Altis ปี 2001 นะครับ 1.8G ตัวท็อปสุดนะครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ครับ Toyota Corolla Altis นะครับผม คันนี้ปี 2001 นะครับ ตัวท็อป 1.8G นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพสวยๆเลยนะครับสีสันโดยรวมรอบคันผมให้ 95% เลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับผม สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับผม สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในยังกับป้ายแดงเลยครับ สภาพสวยมากครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับ ภายในสวยมากครับผม ม่านหลังใช้งานได้ครบหมดนะครับ กดแก้วเด้งใช้งานได้ครบหมดนะครับผม เบาะหลังพับได้นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ 60-40 นะครับ ขนข้าวขนของสบายเลยนะครับผม ผ้ายาง5ชิ้นเบิกให้ใหม่หมดนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะฝั่งซ้ายนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับ ภายในสวยมากครับผม ไม่มีชำรุดฉีกขาดนะครับ แผงประตูสวยๆเลยครับคอนโซลลายไม้ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับผม เลขไมล์ 213,000 โลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เป็นไมล์3สีนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ครบสมบูรณ์มากครับ ไฟหน้าออโต้ใช้งานได้ครบหมดครับ ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาใช้งานได้ครบหมดนะครับ เครื่องเสียงนะครับผม ใช้งานได้ครบหมดครับผม แอร์ปรับแรงเบาได้ครบหมดครับ ปรับอุณหภูมิใช้งานได้ครบหมดครับผม นี่นะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ ระบบ TRC VSC ECT ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ระบบการลื่นไถลนะครับ สมบูรณ์มากครับ ภายในสะอาดสะอ้าน พร้อมใช้งานครับ ไฟหลังคาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไฟประตูใช้งานได้ครบหมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกไฟฟ้านะครับ มีหลังซ้ายนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลงเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ปรับข้างนะครับผม ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ครบหมดครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ เก๊ะต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ เก๊ะกลาง2ชั้นนะครับ ใช้งานได้ครบไม่มีแตกหักครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มกับเอกสารนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ รถเดิมสนิทนะครับ ไม่มีชนนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม LR อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์คานอยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ โตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายนะครับ สติกเกอร์ engine อยู่ครบหมดนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ปี 2001 ตัว G นะครับผม เครื่องแน่นๆ นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีไอนะครับ เดินเรียบเงียบมากๆนะครับผม เดินทางไกลสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่หมดนะครับผม นี่นะครับโตโยต้าอยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สครับยางอะไรแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ท่านใดหาเอาติดไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับคันนี้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับวันนี้พามาทดลองขับ Toyota Altis ปี 2001 นะครับผม รถขับขี่ดีมากนะครับผม เก็บช่วงล่างมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ แป๊บๆร้อยแล้วนะครับ ขับมือเดียวนิ่งๆเลยนะครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ110แล้วนะครับ120แล้วนะครับผม130แล้วนะครับ รถเยอะนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 062-191-9449 นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ